สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาพูดถึงกรณีศึกษาของบริษัท AIS ค่ะ
ไปดูหัวข้อแรกกันเลยค่ะ
สำหรับโซเชียลมีเดียของ AIS นะคะ ทาง AIS มีการใช้โซเชียลมีเดียแบบครอบคลุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter IG Instagram YouTube หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์นะคะ แต่หลักๆ ตอนนี้จะเป็นการทำผ่านทาง TikTok นะคะ ซึ่ง TikTok จะเป็นแพลตฟอร์มที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ค่ะ และ AIS นะคะได้ทำการร่วมมือกับ Disney Hotstar นะคะ เป็นการใช้สื่อวิดีโอสตรีมมิ่งผ่าน Disney Hotstar ซึ่งเป็นการร่วมมือของสองค่ายยักษ์ใหญ่ทำให้ยอดผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นนะคะจาก1.3 ล้านกว่ารายเพิ่มเป็น1.5 ล้านและในอนาคตมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ และมีการใช้สื่อบันเทิงต่างๆนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน AIS Play อย่างเช่นภาพยนตร์คาราโอเกะต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าหันมาสนใจ AIS มากขึ้นนั่นเองค่ะ
AIS นะคะก็ได้มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากมายนะคะ เราเลยยกคอนเทนต์ที่น่าสนใจมา 3 คอนเทนต์นะคะ คอนเทนต์แรกเลยก็คือ ความบันเทิงสุดคุ้ม Play Premium นะคะ ก็คือรวมแอปไว้ดูที่เดียวแบบไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ จะอยู่ไหนไม่ว่าเวลาจะอยู่ไหน เวลาไหนก็สามารถดูได้ค่ะ ดูได้ทั้งละคร วาไรตี้ ซีรีส์นะคะ แล้วก็ฟุตบอลนะคะ ก็สามารถเลือกดูได้ ดูได้ทั้งฟรีนะคะ และดูสดและย้อนหลังได้ด้วยค่ะ ค่ะ คอนเทนต์ที่ 2 นะคะ คิดก่อนกดลดโอกาสเป็นเหยื่อนะคะ AIS ได้รณรงค์เพื่อไม่ให้ผู้ที่ใช้บริการของ AIS นะคะ ได้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในปัจจุบันค่ะ ค่ะ และคอนเทนต์สุดท้ายนะคะ จะเป็นคอนเทนต์ #AIS Challenge นะคะ ก็คือให้ผู้ที่สนใจหรืออยากประกวดเต้นนะคะ ได้ทำคลิปวิดีโอที่น่าสนใจสั้นๆของตัวเองนะคะ ลงบนแพลตฟอร์มนะคะ TikTok Facebook หรือ YouTube Premium นะคะ ซึ่งคอนเทนต์นี้นะคะจะเป็นที่นิยมในบนแพลตฟอร์มออนไลน์มากๆเลยค่ะ
สำหรับ SEO ของ AIS นะคะ AIS วาง keyword ให้แบบอ่านง่ายชัดเจนคำว่า AIS สามารถเขียนได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ว่าลูกค้าไปหาในช่องทางไหนก็สามารถหาเจอได้ง่ายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ AIS ก็สร้างมาสคอตน้องอุ่นใจนะคะทำให้ลูกค้ารู้สึกแบบผูกพันเป็นกันเอง ให้ความช่วยเหลือ เป็นการสร้างการรับรู้ของ AIS ที่ตอบโจทย์มาก ๆ เลยค่ะ ต่อไปนะคะ AIS ก็สร้างสโลแกนให้ลูกค้าจดจำไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายทุกที่ทุกเวลา หรือต่อมาก็คือ AIS อยู่เคียงข้างคุณ ล่าสุดนะคะที่มีสโลแกนก็คือ AIS ไหนชีวิตในแบบคุณนั่นเองค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ AIS ก็มีสัญลักษณ์แบบว่ามีรูปไม้รอยยิ้มสีเขียวดูได้จากโลโก้สัญลักษณ์นะคะ มีความหมายก็คือความเป็นมิตร การสร้างสรรค์ เติบโต และแสดงออกทางความรู้สึกที่มุ่งมั่นชัดเจน แล้วพอลูกค้าเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ปุ๊บรู้ได้เลยว่าเป็นของ AIS แน่นอนแน่นอนค่ะ
สำหรับ SEM ของ AIS นะคะ AIS ให้ความสำคัญกับระบบแคมเปญ Full Funnel นะคะ ซึ่งเป็นการยิง ad โดยใช้ Google Display นะคะ โดย AIS จะค้นหาข้อมูลของลูกค้านะคะ ผ่านข้อมูลของ Google Display ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ชอบฟังหรือเข้ามาดูอะไรใน Google อย่างเช่นลูกค้าเข้ามาฟังเพลงลูกทุ่ง ทาง AIS ก็จะทำโฆษณาเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งนะคะ เพื่อตอบโจทย์กับลูกค้าแล้วก็ยิง ad ไปทาง Google Display ทำให้ลูกค้าเห็นว่าโฆษณาของเรามีอะไรหรือว่ามีอะไรใหม่ ๆ เข้ามานะคะ แล้วอันดับที่2นะคะที่ AIS ให้ความสำคัญก็จะเป็นการโฆษณาผ่านแพลตฟอร์ม YouTube นะคะ ซึ่ง YouTube นะคะทาง AIS จะทำโฆษณาเกี่ยวกับการสร้าง story เป็นเรื่องเป็นราว หรือว่าโฆษณาเป็นคอนเทนต์ต่างๆนะคะทำให้ผู้เข้ามาชมเยอะแยะแล้วก็สามารถเข้าถึงลูกค้าได้จำนวนมาก เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ก็ชอบดูหนังดูซีรีส์หรือว่าฟังเพลงผ่าน YouTube นะคะ และ 3 นะคะก็เป็นการโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียอื่นๆนะคะ อย่างเช่น Facebook ก็จะโฆษณาเป็นโพสต์หรือว่าโพสต์ภาพหรือว่าวิดีโอสั้นๆนะคะ Instagram ก็จะเป็นการโพสต์ภาพนะคะ แล้วก็ข้อมูลค่ะ Twitter นะคะก็จะเป็นการทวิตเกี่ยวกับภาพแล้วก็วิดีโอสั้นๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ TikTok นะคะจะเป็นการสร้างคอนเทนต์น่ารักน่ารักตามกระแสนิยมค่ะ ต่อไปนะคะการโฆษณาแบบผ่าน AIS Play โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของ AIS โดยเฉพาะ ก็จะเป็นการโฆษณาแบบโดยตรงเลยผ่านซีรีส์ผ่านหนังหรือว่าผ่านมินิซีรีส์ต่างๆใน AIS Play นะคะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นการโฆษณาผ่านแอปซีรีส์ต่างๆนะคะ เช่น WeTV iQIYI นะคะ โดยการทำการร่วมมือกับแอปซีรีส์เพื่อเข้าถึงข้อมูลลูกค้านะคะ เช่น การสมัครรายเดือนของ AIS ผ่านแอปซีรีส์จะทำให้ราคาถูกกว่าสมัครกับแอปซีรีส์โดยตรงนะคะ ซึ่งเป็นการโฆษณาและรวมถึงโปรโมชั่นในจุดๆเดียวทำให้สามารถมียอดขายเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้รู้จักมากขึ้นนะคะ
บุคคลอ้างอิงของ AIS นะคะ จะนำนักร้องหรือนักแสดงมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ อย่างเช่น แบมแบม หรือลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ เพราะสองคนนี้มีชื่อเสียงที่โด่งดังในทั่วโลกค่ะ และทำให้รู้จัก AIS ในวงกว้างมากขึ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ AIS ได้เข้าร่วมแคมเปญกับลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ ได้ ได้รับการโฆษณาความนิยมสูงสุดบน YouTube อีกด้วยค่ะ
ค่ะ AIS นะคะ ได้ทำ PR ออนไลน์โดยการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมานี้ผ่านทาง AIS Play ค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะเป็นการตอบรับที่ดีและมีการพูดถึงเป็นกระแสอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ และสามารถเช็ค feedback จากยอดคนดูและยอดแชร์ต่างๆ ได้ค่ะ AIS นะคะได้ร่วมเป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการเรื่องเล่าเช้านี้ของช่อง 3 นะคะ ซึ่งให้ผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้แสดงความคิดเห็นในรูปแบบของข้อความผ่านทางรายการได้ค่ะ
หัวข้อต่อไปนะครับนั่นก็คือ Key Learning นะครับนั่นก็คือการตั้งศูนย์ AIS Robotic Lab นะครับ เพื่อระดมนะครับนักวิจัยนะครับนักพัฒนาผู้เชี่ยวชาญนะครับเกี่ยวกับดิจิตอลหุ่นยนต์ทางการแพทย์ 5G นะครับส่งบริการทางการแพทย์นะครับให้กับโรงพยาบาลแล้วก็มีส่วนร่วมกับโรงพยาบาลทั้งในภาครัฐและก็เอกชนครับผมหัวข้อต่อไปนะครับ AIS นะครับมีการสร้างสรรค์ผลงานร่วมกับวิศวะมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับเพื่อพัฒนาและสร้างสรรค์นวัตกรรมในระบบ 5G นะครับโดยการสนับสนุนจากกสทช.ครับผมสำหรับหัวข้อสุดท้ายนะครับ AIS มีการลงทุนนะครับจัดสรรงบประมาณเพื่อพัฒนาและวิจัยนะครับระบบนิเวศอุตสาหกรรม เพื่อแสดงให้เห็นว่า AIS นะครับมีส่วนรับผิดชอบต่อสังคมและก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรนะครับ